รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
การปฏิบัติธรรม เป็นการปฏิบัติกาย ให้เป็นไปด้วยความเหมาะสม การปฏิบัติวาจา ให้เป็นไปด้วยความไพเราะเหมาะสม และการปฏิบัติจิตปฏิบัติใจของตน จึงเป็นความจำเป็นที่จะต้องปรับอยู่ตลอดเวลา การเดินเข้าวัดเข้าวา ก็ต้องเดินอย่างความดีงามและเหมาะสม บนพื้นฐานแห่งความเป็นสุวโจ เป็นผู้ว่าได้สอนได้ ไม่ดื้อไม่รั้นไม่ดันทุลัง รู้จักฟังเขาฟังเรา เรียกว่าการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมนั้น รู้คำว่าบุคคลที่เราต้องไปอยู่ร่วมกับกิจกรรม รู้ชุมชนที่เราต้องอยู่ร่วมกัน อยู่รู้อย่างเวลาที่ดีงามและเหมาะสมของการปฏิบัติหน้าที่ แห่งตนของตน จึงจะเป็นการอยู่วัดปฏิบัติธรรมที่เหมาะสม เราเป็นคน ให้มีความแตกต่างจากสัตว์ทั่วๆไป ตรงที่รู้จักคำว่ารู้ และรู้รับผิดชอบความเหมาะสมของตนของตน ถ้าเรายังไม่รู้ตัวเอง ไม่รู้ว่าใครจะรู้ว่าเราเป็นใคร และเป็นอะไร เลยกลายเป็นเรื่องของการอยู่วัดปฏิบัติที่ไม่รู้ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมมีกิจกรรมที่เคร่งครัดต่อกิริยาการที่เหมาะสม ถ้าเราทำตนไม่เป็นคนที่เหมาะสม มิใช่การปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรม มีการปรับตัวปรับใจ ปรับจนเข้าสู่สังคมแห่งการอยู่ปฏิบัติธรรม ตามวันวาระเวลาที่ผูกกันไว้ ว่าเช้า เรามีหน้าที่อะไร สายเพลบ่ายเย็นกลางวันกลางคืน เรา มีหน้าที่อะไร การปฏิบัติธรรมต้องให้มีความแตกต่างกับการเป็นอยู่ทั่วๆไป คงไม่ใช่ตามใจเจ้าของ คงไม่สนองตอบความรู้สึกแห่งตนของตน อยู่ร่ำไป มีกติกาของตนไว้ ว่าเราจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเดิมของตนของตน ว่าเรามีความบกพร่องตรงไหน ว่าเรามีความผิดพลาดอย่างไร เราถึงได้รับอานิสงส์ และไม่รับอานิสงส์ ถ้าเราปฏิบัติถูก เราก็ได้รับอานิสงส์ ถ้าเราปฏิบัติไม่ถูก เราก็ไม่มีอานิสงส์ กลายเป็นเรื่องบ่อนทำลายตัวเอง ฆ่าตัวเองทำลายตัวเอง เพราะขาดความเหมาะสมแห่งความเป็นนักปฏิบัติธรรม นักปฏิบัติธรรม ไม่ใช่นักปฏิบัติ ไปจ่ายตลาด เราไม่ใช่ไปจ่ายตลาด เราต้องเว้นขาดอันสิ่งที่ไม่จำเป็น เราต้องหลุดขาดกับสิ่งที่ไม่จำเป็น อะไรที่ไม่จำเป็น เราก็ลดลง เราก็ปลงไว้ ให้การปฏิบัติธรรมของเรา มีความแตกต่างกับการไม่ได้อยู่วัดปฏิบัติ เราจงรู้หน้าที่แห่งตนของตน ว่าเราอยู่ในฐานะอย่างไร เวลานั้นเราควรทำตนอย่างไร เวลานี้เราทำควรตนทำอย่างไร และเราก็ทำเราให้ดูดีและเหมาะสม ตามสภาพของสังคมแห่งการอยู่ปฏิบัติ ร่วมหมู่ร่วมคณะ ภาระแห่งการอยู่ด้วยกัน ถ้าเราไม่ดูเขาดูเรา การปฏิบัติธรรมก็ไม่มีหลักมีเกณฑ์ การปฏิบัติธรรมก็ไม่มีทางเดินที่จะเดินไปได้อย่างตลอดรอดฝั่ง กลายเป็นบุคคลที่เข้าคนก็ไม่ได้ ปรับตัวก็ไม่ได้ มาอาศัยกินอาศัยอยู่ ไม่ได้มาฟังธรรมปฏิบัติธรรม มาเพื่อหลบมีที่กินที่อยู่เท่านั้น การปฏิบัติธรรมต้องปรับตัวปรับตนปรับใจ ให้มีสภาวะแตกต่างกับการไม่ได้เป็นนักปฏิบัติ ลดในสิ่งที่ไม่จำเป็น งดในสิ่งที่ไม่จำเป็น เลิกในสิ่งที่ไม่จำเป็น เราจึงเชื่อว่าเป็นแนวทางปฏิบัติธรรม กาย เราต้องปรับเข้ากับสังคมได้ วาจาเราก็ต้องปรับเข้ากับสังคมได้ แม้จิตใจส่วนลึกเราต้องปรับขยับตามความเป็นจริงของวิสัยแห่งนักปฏิบัติ เราไม่แย้งไม่ขัดกับส่วนหลักแห่งการปฏิบัติกัน เพราะเราปฏิบัติเพื่อความเข้าใจ เมื่อเข้าใจเราจะไม่มีความขัดแย้งใดๆ เราจะอยู่อย่างคนที่เข้าใจตัวเองว่าเราต้องปฏิบัติอย่างนั้น ต้องทำอย่างนี้ ต้องปฏิบัติอย่างนี้ ถึงจะดูดีและเหมาะสม เรา ปรับตัวไม่ได้ ก็กลายเป็นกาฝากของสังคม เราปรับใจไม่ได้ ก็ล่มก็จม สังคมก็ไม่ยอมรับ การปฏิบัติธรรมจึงเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเราที่จะต้องสำรวจ ตรวจพฤติกรรมแห่งตนของตนอยู่เรื่อยไป ร่างกายเรายังต้องทำความสะอาดทุกวัน กิจกรรมแห่งการอยู่ร่วมกัน เราก็ต้องปฏิบัติตัวปฏิบัติใจ ให้ดูดีและเหมาะสมกับฐานะของเราทุกวัน นั่งเราก็นั่งตามฐานะแห่งความเหมาะสม เดินเราก็เดินตามวาระเวลาอันเหมาะสม แม้ที่สุดดูส่วนใหญ่เขาอยู่กันอย่างไร เราก็อยู่อย่างนั้นโดยแนวทางปฏิบัติ เราไม่ได้มากิน เราไม่ได้มานอน เราไม่ได้มาพักผ่อน เราแตกต่างกับการมากินมานอนมาพักผ่อนเท่านั้น ต่างกันโข ข้อปฏิบัติต้องเคี่ยวเข็นตัวเองมากขึ้น คงไม่กินตามสบาย คงไม่พูดตามสบาย คงไม่นอนตามสบาย ทุกอย่างต้องกรอบตัวเองไว้ ต้องมีขอบตัวเองไว้ มีกติกาตัวเองไว้ จึงจะได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติธรรม ถ้านักปฏิบัติธรรม ไม่มีกรอบ ไม่มีกติกา ไม่มีระเบียบปฏิบัติของตนแล้ว ก็จะกลายเป็นตามใจเจ้าของ สนองตามความรู้สึกแห่งตนของตนอยู่ร่ำไป การปฏิบัติธรรมจึงมีพฤติกรรมที่แตกต่าง จากคนทั่วๆไปอยู่ไม่มากก็น้อย มีอะไรก็ลด มีอะไรก็งด มีอะไรก็เว้น มีอะไรที่ไม่จำเป็นก็ลดก็งดก็เว้น นั่นคือเรื่องของการปฏิบัติธรรม กิจกรรมต้องแตกต่างจากสามัญชนทั่วๆไปอยู่บ้าง คงไม่เป็นลักษณะเหมือนคนทั่วๆไป ต้องให้มีความแตกต่างกันบ้าง เหมือนกับบวชกับไม่บวชก็ต้องมีแตกต่างกันบ้าง คำว่าบวชก็ต้องงด เขาก็ต้องเว้น ในพฤติกรรมเดิมๆของตน คำว่าปฏิบัติก็ยิ่งเป็นเรื่องละเอียดมากขึ้นต่อการบวชของเราทุกคน จึงได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติธรรม กิจกรรมก็มีแบบมีแผนไว้ เช้าเราเขาทำอะไรกัน สายเราเขาทำอะไรกัน เวลาอย่างนั้นเช่นนั้น เราคงต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง อย่าเป็นเรื่องตามใจเจ้าของ อย่าเป็นเรื่องสนองตอบความรู้สึกแห่งตนของตน ตามความต้องการของตนของตน ทุกอย่างต้องดูหมู่ดูคณะ ต้องดูภาระแห่งการอยู่เกี่ยวข้องกัน อย่าเป็นเอาหูไปนา อย่าเป็นเอาตาไปไร่ ต้องสนใจในเรื่องกิจกรรมแห่งการปฏิบัติธรรม เพราะเรามาอยู่วัดต้องให้มีความแตกต่างกันบ้าง ถึงจะมีความเป็นเลิศ ถึงจะมีความเป็นผู้ประเสริฐ ถึงจะความเป็นผู้รักความสงบที่แท้จริง เพราะการปฏิบัติธรรม เป็นการเน้นย้ำความแตกต่างสามัญชนทั่วๆไป มีสภาวะที่อยู่อย่างปรับตัวปรับใจ มีฐานะที่อยู่อย่างรู้รับผิดชอบพฤติกรรมแห่งตนของตนละเอียดมากขึ้น เช้าเขาทำอะไรกัน สายเพลบ่ายเขาทำอะไรกัน เรารู้แก่ใจตนเองดี เมื่อเราเดินเข้าวัด เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเดิมๆของตนทุกรูปแบบ คงไม่จำเป็นจะต้องแสดงออก ดังที่เราไม่เข้าวัดเข้าวาเข้าศาสนา เราต้องแสดงออกอย่างคนที่มีกรอบมีกติกา มีข้อปฏิบัติที่ดูดีและเหมาะสม ตามโอกาสแห่งการอยู่วัดปฏิบัติของเราแต่ละวัน อยู่อย่างไม่รับผิดชอบ สุดท้ายก็ไม่มีกรอบไม่มีกติกา พอไม่มีกรอบไม่มีกติกา การบวชก็ไม่ใช่เรื่องการบวช เพราะบวชแปลว่าลดความจำเป็น แปลว่างดความที่มันไม่จำเป็น อะไรที่มันจำเป็นไม่จำเป็น เราต้องลด เราต้องงด นี่คือลักษณะของการปฏิบัติธรรมอยู่วัดปฏิบัติของเรา คงไม่ใช่ทั่วๆไป จึงจะได้หลักเกณฑ์ของการเดินเข้าวัด อยู่วัดปฏิบัติธรรม แม้จะเป็นช่วงวันหนึ่งคืนหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง ระยะสั้นๆก็เป็นเรื่องของการงดการเว้น ในเรื่องที่ไม่จำเป็นของเราทุกคน จึงจะได้ชื่อว่าเป็นการปฏิบัติธรรม กับการปฏิบัติธรรมนั้น บอกลักษณะความเป็นคนที่เรียบง่าย บอกเป็นคนที่เรียบง่าย อยู่ก็อยู่อย่างเรียบง่าย ลุกเหินเดินนั่งก็ดูเหมาะสมและดีงาม จะกิริยาใดๆก็ต้องดูความดีงามของความปฏิบัติของตนเอง อย่าทำตามใจเจ้าของ อย่าสนองตอบความต้องการแห่งตนของตน โดยไม่ได้สำนึกสำเนียกในความเป็นนักปฏิบัติธรรม สุดท้ายเราก็จะกลายเป็นถูกคว่ำบาตร แปลว่าปิดฝาบาตรไม่รับ ไม่ใส่บาตร เพราะเราขาดความสมบูรณ์แห่งการเป็นนักปฏิบัติธรรม โทษคือถูกคว่ำบาตร คือไม่ได้ใส่บาตร เพราะเราทำไม่ถูกไม่ต้องไม่ดีไม่งาม เราจงรู้ว่าเรานั้นมีข้อบกพร่อง ข้อบกพร่องของเรา ไม่สนใจคนอื่น ไม่ทีใจพฤติกรรมของการอยู่ร่วมกัน เราฉีกตัวเอง กลายเป็นเรื่องไม่ได้หลักได้เกณฑ์ อยู่กับหมู่คณะ ต้องทำตามหมู่คณะ ภาระเขาทำอะไรกัน เราต้องมีส่วนรู้และรับผิดชอบกัน นี่คือลักษณะของการปฏิบัติธรรมของเรา กายเราก็เป็นกายสามัคคี วาจาเราก็เป็นวาจาสามัคคี จิตใจเราก็เป็นจิตใจที่โน้มน้าวเพื่อความดีงาม ของการอยู่ร่วมกันทุกขณะทุกระยะ ดูเขาแล้วก็ดูเรา ดูสภาพความเป็นจริงของสังคมแห่งนักปฏิบัติธรรม จึงย้ำเตือนว่าเราต้องปรับตลอดเวลา ปรับกาย ปรับวาจา ปรับจิตปรับใจตัวเราให้อยู่ในหลักในเกณฑ์ ไม่อย่างนั้นไม่ได้ชื่อว่าเป็นนักบวชนักปฏิบัติ ยิ่งเราจะเป็นสามเณรเป็นพระ ยิ่งเราจะเป็นอุบาสกอุบาสิกา ถือขาวห่มขาว ถือปฏิบัติเป็นกรณีพิเศษ สั้นยาวก็ต้องมีความเป็นพิเศษมากกว่าธรรมดา แนวทางของสัมมาปฏิบัติ ก็จะต้องเป็นแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติจริงๆ สอดคล้องต่อกิจกรรมตามวาระเวลาที่ถูกกำหนดไว้ เป็นเรื่องของการปรับตัวปรับใจ เป็นเรื่องของการปรับกิจกรรมที่เราเคยเป็นอยู่ ดั้งเดิม เราไม่เสริม เราไม่เติมสิ่งที่ไม่จำเป็น เราก็พยายามลด งดเว้น พฤติกรรมเก่าๆของเราไว้ เพื่อมาเสริมสร้างแห่งความเป็นนักปฏิบัติธรรม บนกิจกรรมที่เราลดได้ เรางดได้ เราเว้นได้ จากพฤติกรรมเก่าๆของเราทุกวัน เรามาอยู่อย่างนักปฏิบัติธรรม คือนักปฏิบัติที่ปรับได้เสมอ ยอมรับสังคมแห่งการอยู่ร่วมกัน ไม่ใช่เรื่องของเดโดเด่นอยู่คนเดียว เราก็สอดคล้องต่อสังคมแห่งการอยู่ร่วมกัน นี่คือแนวทางเดินของเราทุกวัน ว่าเช้าเราทำอะไร สายเราทำอะไร เพลบ่ายเย็นเราทำอะไร เราต้องมีข้อปฏิบัติพิเศษมากกว่าธรรมดา คงไม่ใช่เป็นปุถุชนที่ยังหนายังด้านยังหยาบ ต้องละเอียดมากกว่าเดิม อะไรที่ไม่จำเป็น เราก็งดเราก็ลด เราก็เว้นเราก็หยุดพฤติกรรมเหล่านั้น เพราะเป็นแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติของเราแต่ละวัน ต้องเห็นความแตกต่างแห่งการอยู่ วัดกับไม่อยู่วัด อยู่บวชกับไม่อยู่บวช ต้องเห็นชัดว่ามันต่างกันตรงไหน บอกเครื่องหมายของความโดดเด่นชัดเจนของความต่างกันบ้าง เราจะได้เชื่อเป็นนักปฏิบัติธรรมที่สมจริง กับเราที่เราตั้งใจเข้ามาบวชในขมะ แปลว่างดได้แปลว่าเว้นได้ แปลว่าเลิกได้แปลว่าหยุดพฤติกรรมเก่าๆได้ อย่างนี้เรียกว่าเส้นทางของการปฏิบัติธรรม กายกรรมเต็มไปด้วยความปรารถนาดี วจีกรรมเต็มไปด้วยปรารถนาดี มโนกรรมเต็มไปด้วยความปรารถนาดี ใจเราก็จะมีหลักประกันของความเป็นอยู่ร่วมกันของสังคม เราอยู่อย่างปรับตัวปรับใจ เราอยู่อย่างปรับปรุงแก้ไขอย่างต่อเนื่อง สำรวจตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง เรามารู้ว่าเราบวชแล้วนะ เราไม่ได้เป็นคนทั่วๆไป บวชต้องให้ต่างต้องให้เว้นต้องให้งด ในส่วนที่ไม่จำเป็นของการเป็นนักบวช เราต้องอยู่อย่างเป็นนักบวช อะไรที่ไม่จำเป็นเราก็เว้นก็งด เราก็หยุดเราก็เลิกเราก็ลด หลายๆอย่างดูเหมือนว่าเราไม่ทันสมัย หลายๆเรื่องดูเหมือนว่าเราไม่ทันโลกทันวิสัย แต่เราก็ต้องทำใจกับการบวชของเรา ว่าเราต้องหยุดพฤติกรรมเดิมๆเราต้องลดพฤติกรรมเดิมๆพอลดเราก็ลด พอหยุดเราก็หยุด พอว่างเราก็ว่าง เราต้องมีข้อปฏิบัติที่ชัดเจน จะลุกก็รู้ชัดจะนั่งก็รู้ชัด จะเดินก็รู้ชัด จะยืนก็รู้ชัด จะพูดจะจาอะไร ก็ต้องกำกับการแสดงของตนได้ ระวังพฤติกรรมแห่งตนของตน จึงได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติธรรม รูปแบบของการเดินสมาธิปัญญา 1ใช้ดูลมเข้าออกเป็นหลัก 2ใช้สวดสาธยายพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจนขึ้นใจ และ3ใช้พรรณนาคุณแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นอารมณ์ของใจ เป็นที่สุดเราก็ตั้งใจฟังและคิดตาม เป็นปัญญาสมาธิของเราทุกคน เป็นทางเดินของสัมมาปฏิบัติ เรียกว่าแนวทางปฏิบัติธรรม เป็นกิจกรรมเพื่อยอมรับความจริงแห่งความเป็นจริง ตามกติกาของความเป็นนักปฏิบัติธรรม ต้องให้มีความแตกต่างกับสังคมแห่งคนทั่วๆไปบ้าง จึงได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติธรรม จงมั่นใจในการปฏิบัติธรรม จะเป็นทางเดินของอริยมรรคอริยผล เป็นไปเพื่อที่สุดแห่งความไม่เกิดไม่แก่ และไม่ตายแล้วตายอีกนี่เป็นแนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติของเราทุกวัน จงตั้งใจที่จะเดินทางสาย แห่งสัมมาปฏิบัติ มีมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเป็นที่สุดของชีวิตของเราทุกวัน จงตั้งใจที่จะเดินทางแห่งสัมมาปฏิบัติเป็นเช่นนั้นอย่างนี้ ต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ ก็ด้วยเดชของความตั้งใจแห่งการเป็นนักปฏิบัติธรรม ก็เชื่อมั่นว่าทุกท่าน จะเดินได้และไม่สะดวกใจก็ต้องปรับนิด ไม่สบายใจก็ต้องปรับหน่อย แนวทางแห่งสัมมาปฏิบัติก็จะเข้าสู่จุดหมายปลายทางของชีวิต ด้วยเดชแห่งความตั้งใจเข้ามาทำบุญตักบาตร ไหว้พระสวดมนต์ฟังธรรมนั่งสมาธิ ขอจงมีผลต่อการปรับตัวปรับใจ ขอจงมีผลต่อการปรับได้ต่อเนื่องกันอยู่ต่อเนื่องไม่ขาดสาย เป็นเป้าหมายของเช้าสายบ่ายเย็นกลางวันและกลางคืน เราก็ตื่นขึ้นมา ศึกษาและปฏิบัติ ดูกายดูจิตของตนเอง ให้รู้ชัดต่อกายและจิตของตนเอง ให้ปรับได้ง่ายต่อกายจิตของตนเองทุกระยะทุกขณะ ก็จะเป็นมรรคเป็นผล เป็นทางเดินของการปฏิบัติธรรมที่เป็นไปในทางถูกต้องดีงาม เอเตนะสัจวัชเชนะ ด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์ โสทิเตโหตุสัพพทา ความตั้งใจของท่านจะปฏิบัติธรรม จงสำฤทธิ์ผลดังประสงค์ดังจำนงที่ท่านตั้งใจมาแล้ว จงทุกท่านจงทุกประการด้วยเทอญ